ตอนนี้ค่ะ ยอดสมัครสวนะคะ 3 วันรวมกันยอดผู้สมัครตัวเลขอยู่ที่ 26,683 คนนะคะพรุ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับการรับสมัครผู้ที่สนใจจะเข้าไปเป็นสวนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ผ่านการเปิดรับสมัครมานะคะ 3 วันยอดอย่างที่ดิฉันได้พูดไปนะคะ ทั่วทั้งประเทศเนี่ย 26,683 คนนะคะ โดยยอดที่สมัครนะคะ เฉพาะวันที่ 22 วันเดียวนั่นคือ 9,434 คนเลยนะคะ การรับสมัครจะต่อเนื่องจนถึงวันนี้วันสุดท้าย ใครที่สนใจก็สามารถไปสมัครกันได้นะคะ 20 สาขาอาชีพที่จะสามารถสมัครได้
ค่ะ
ตรวจสอบเงื่อนไขของท่านให้เรียบร้อย แล้วก็เดินทางไปสมัครกันได้เลยค่ะ
อืม แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะหลายคนบอกว่าคือเล็งไว้แล้วว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะคะกับการที่จะถูกรับเลือกเป็นสวแต่ว่ายังไม่รู้ตัดสินใจไม่ได้จะลงกลุ่มวิชาชีพอะไรมีตั้ง20กลุ่มวิชาชีพมีความสามารถหลายด้านแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะย้ำแบบนี้ว่าคุณไม่สามารถที่จะเลือกหลายวิชาชีพได้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม เลือกเพียงหนึ่ง
หนึ่งเท่านั้นแล้วก็คุณไม่สามารถที่จะเลือกลงหลายอำเภอได้
ถูกต้อง
อำเภอเดียวเท่านั้นนะคะเรื่องนี้เองนะคือเป็นถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ผู้ที่จะถูกสมัครไปถูกรับเลือกเป็นสวเนี่ยจะต้องรู้ในเบื้องต้นเพราะถ้าเกิดว่าคุณจะอ้างว่าไม่รู้อันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีความผิดตามกฎหมายกันด้วย
ไม่ได้